สวัสดีครับพบกับผมเกื้อฟันเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟันเก่าเล่าอันดับโดยอันดับที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้นะครับนั่นก็คือ8นักเตะดังที่ไม่ประสบความสำเร็จกับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลาน8คนนี้จะมีใครบ้างนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเกาก่อนละกันถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ มาที่คนแรกของเราเลยครับนั่นก็คือเมาโร อิคาร์ดี้กองหน้าสาย tattoo แห่งทัพปารีสแซงแชงแมนสัญชาติอาร์เจนตินาสำหรับพี่อิคาร์ดี้นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าพี่แกเล่นให้กับทัพงูใหญ่ตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2019 ลงเล่นไป 219 นัดยิงไป 124 ประตูแต่ก็นั่นแหละครับพี่แกเนี่ยก็ไม่เคยคว้าสักถ้วยรางวัลกับทัพงูใหญ่เลยสักครั้งตลอดที่ค้าแข้งจนในที่สุดนะครับก็เป็น PSG เนี่ยที่เข้ามายืมตัวพี่แกไปใช้งานในช่วงปลายปี 2019 และสุดท้ายก็เซ็นสัญญาถาวรในต้นปี 2020 โดยพี่อิคาร์ดี้นั้นนะครับแกสามารถคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในอาชีพได้สำเร็จกับ PSG และฟอร์มนะครับยังร้อนแรงอีกด้วยนะครับโดยยิงไปถึง 20 ประตูนะครับลงเล่น 31 นัดต้องบอกเลยว่าย้ายปุ๊บได้แชมป์ปั๊บเลยนะครับสำหรับเมาโร อิคาร์ดี้ มาที่คนที่ 2 ของเราเลยนะครับนั่นก็คืออิวาน เปริซิชปีกตัวจี๊ดแห่งทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสัญชาติโครเอเชียสำหรับพี่เปริซิชนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าก่อนย้ายมาอยู่กับอินเตอร์มิลานนั้นเนี่ยพี่แกเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับในเยอรมันโดยคว้าแชมป์เกือบทุกรายการกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็โวล์ฟบวกแต่ตลอด 3 ปีกับทัพงูใหญ่นะครับพี่แกเนี่ยไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลยนะครับโดยลงเล่นไป 163 นัดยิงไป 40 ประตูนะครับจนในที่สุดนะครับก็เป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่เข้ามาคว้าตัวพี่แกไปร่วมทัพในปี 2019 นะครับและพี่แกก็สามารถคว้าแชมป์กับทัพเสือใต้ได้ถึง 2 รายการกันเลยทีเดียวนะครับโดยพี่แกเนี่ยลงเล่นให้กับทัพเสือใต้ไป 31 นัดยิงไป 6 ประตูนะครับเรียกว่าอยู่ถูกที่ยังไงแชมป์ก็มาแน่นอนใช่ไหมครับพี่เปริซิช คนที่ 3 นะครับมัตเตโอ โปลิตาโนปีกซ้ายลุกแห่งทัพลาน้ำนาโปลีสัญชาติอิตาลีสำหรับพี่โปลิตาโนนั้นนะครับพี่แกเนี่ยได้ย้ายมาร่วมทัพอินเตอร์มิลานเมื่อปี 2019 โดยลงเล่นไป 63 นัดยิงไป 6 ประตูและก็นั่นแหละครับไม่มีแชมป์อะไรติดมือเลยนะครับจนในที่สุดนะครับก็เป็นนาโปลีเนี่ยที่เข้ามายืมตัวพี่แกไปใช้งานและในที่สุดนะครับพี่แกเนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์ครั้งแรกในอาชีพได้สำเร็จนะครับนั่นก็คือแชมป์โคปาอิตาเลียนะครับโดยพี่โปลิตาโนนั้นนะครับแกเล่นให้กับนาโปลีไป 15 นัดยิงไป 1 ประตูนะครับต้องบอกเลยว่าย้ายไปไม่ไกลนะครับแต่ยังไงแชมป์ก็มาแน่นอนใช่ไหมครับพี่โปลิตาโน คนที่ 4 นะครับกาเบรียล บาร์บอซากองหน้าสาย skill แห่งทัพฟลาเมงโกสัญชาติบราซิลสำหรับพี่บาร์บอซานั้นนะครับต้องบอกเลยว่านอกจากจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องแชมป์แล้วเนี่ยเรื่องฟอร์มพี่แกก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยครับโดยพี่แกเนี่ยลงเล่นไป 10 นัดและยิงไปแค่ 1 ประตูเท่านั้นเองนะครับกับทัพงูใหญ่จนในที่สุดก็ถูกปล่อยยืมนะครับแล้วก็โอ้โหละหกละเหไปหลายทีมนะครับแล้วก็เป็นที่ฟลาเมงโกนะครับที่พี่แกสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างแสดงแห้วมากนะครับโดยลงเล่นไป 50 นัดนะครับยิงไป 37 ประตูพร้อมด้วยแชมป์ลิเบอร์ตาดอเรสนะครับแล้วก็แชมป์ซีเรียอาบราซิลนะครับรวมถึงถ้วยซุปเปอร์คัพอเมริกาใต้ได้สำเร็จจนสุดท้ายนะครับก็ได้เซ็นสัญญาถาวรเมื่อต้นปี 2020 นะครับผม คนที่ 5 นะครับ อันเดปีโล กองกลางจอมวางบอลแห่งทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานสัญชาติอิตาลีสำหรับพี่ปีโลนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าสมัยที่พี่แกค้าแข่งกับทัพงูใหญ่นั้นนะครับพี่แกเนี่ยแทบไม่โดดเด่นอะไรเลยครับโดยลงเล่นไป 40 นัด ยิงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีแค่1แอสซิสต์เท่านั้นจนในที่สุดก็เป็นเอซีมิลานนะครับที่เข้ามาคว้าตัวพี่แกไปใช้งาน และก็นั่นแหละครับก็ถือกำเนิดนักเตะที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งขึ้นมานะครับพอพี่แกนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับคว้าแชมป์ได้ทุกรายการในระดับสโมสรรวมถึงแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอิตาลีอีกด้วยนะครับโดยพี่ปิโลนั้นนะครับแกลงเล่นให้กับเอซีมิลานไป 401 นัด ยิงไป 41 ประตู พ่วงด้วย 71 แอสซิสต์นะครับต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับยังหาใครที่เล่นได้ใกล้เคียงกับพี่แกไม่เจอเลยนะครับสำหรับอันเดปีโร คนที่ 6 นะครับโรนัลโด R9 ล้นทองคำแห่งทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสัญชาติบราซิลสำหรับพี่โดนั้นนะครับต้องบอกเลยว่า 4 ปีในการค้าแข่งกับทัพงูใหญ่นั้น พี่แกคว้าไปแค่ถ้วยรางวัลเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือยูฟ่าคัพและไม่เคยสัมผัสแชมป์ลีกสูงสุดเลยนะครับโดยพี่แกเนี่ยลงเล่นไป 98 นัดยิงไป 59 ประตูจนในที่สุดนะครับก็เป็นทัพราชันชุดขาวนะที่เข้ามาคว้าตัวพี่แกไปใช้งาน และก็สามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ทันทีนะครับรวมถึงแชมป์สโมสรโลกอีกด้วยโดยพี่แกนะครับลงเล่นให้กับทัพราชันชุดขาวไป 177 นัด ยิงไป 104 ประตู ต้องบอกเลยนะครับว่ามันน่าจะอีกหลายปีนะครับที่จะมีนักเตะพรสวรรค์จัดจ้านแบบนี้นะฮะสำหรับโรนัลโด R9 โล้นทองคำนะฮะ และก็มาถึงคนที่ 7 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือคลาเรนซ์ เซดอร์ฟกองกลางสายเทคนิคแห่งทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานสัญชาติเนเธอร์แลนด์สำหรับพี่เซดอฟนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าพี่แกเนี่ยของจริงนะครับเพราะแกเนี่ยคว้าแชมป์ยุโรปมาแล้วทั้งกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็เรอัลมาดริดแต่พอมาอยู่ที่อินเตอร์ 2 ปีนะครับกลับไม่ได้แชมป์อะไรติดมือเลยครับโดยพี่แกลงเล่นไป 93 นัด ยิงไป 14 ประตูนะครับจนในที่สุดนะครับก็เป็นเอซีมิลานที่เข้ามาคว้าตัวพี่แกไปใช้งาน จนสามารถคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้ทันทีนะครับและก็ยังมีอีกหลากหลายรายการนะครับ โดยพี่แกเนี่ยลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดงดำไป 432 นัด ยิงไป 62 ประตู พ่วงด้วย 73 แอสซิสต์นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการย้ายทีมที่ประสบความสำเร็จสุดๆนะครับสำหรับคาเรนเซดอฟนะฮะ คนที่ 8 นะครับ คนสุดท้ายของเราวันนี้นั่นก็คือ Roberto Carlos แบ็กซ้ายตำนาน banana shoot แห่งทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสัญชาติบราซิลสำหรับพี่คาร์ลอสนั้นนะครับต้องบอกเลยว่า 1 ฤดูกาลที่อินเตอร์นั้นมันคือฝันร้ายสำหรับพี่แกเลยนะครับเพราะพี่แกเนี่ยได้เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดนะครับนั่นคือปีกซ้าย โดยพี่คาร์ลอสนั้นนะครับแกลงเล่นในกับทัพงูใหญ่ไป 34 นัดยิงไป 7 ประตูจนในที่สุดนะครับก็เป็นเรอัลมาดริดที่เข้ามาคว้าตัวพี่แกไปใช้งาน และก็นั่นแหละครับพี่แกก็สามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ถึง 4 สมัย และยังมีอีกมากมายหลากหลายถ้วยรางวัลนะครับโดยพี่คาร์ลอสนั้นนะครับแกลงเล่นให้กับทัพราชันชุดขาวไป 527 นัดยิงไป 69 ประตู บอกเลยว่าครับที่อยู่ได้แต่ครับใจอยู่ยากใช่ไหมครับพี่คาร์ลอส และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 8 นักเตะดังที่ไม่ประสบความสำเร็จกับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลาน เพื่อนๆชอบคนไหนนะครับหรือผมตกหล่นคนไหนไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย และผมนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ ผิดพลาดพูดผิดไปยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเก่าด้วยเด้อแล้ววันนี้ผมเกื้อฟันเก่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับผม
ไอ้เกลือช่วงนี้กูว่างอ่ะมาช่วยทำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟันเก่า
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึก
เฮ้ย
มีทั้งบล็อกเฮฮาแถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป Subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดแล้วเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟันเก่าถ้าใครชอบก็ไป Subscribe กัน
บอกหน่อยรู้อยู่